ใส่ไป ครับ เอ๊ะ AB Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับผม วันนี้ไม่ได้มาจอมป่านะวันนี้จะมาทำหมาย ไว้สำหรับจอมป่านะครับผม นี่ครับด้านหลังผม นี่ก็มาครับ นายเอสิงห์คุ้มบุญนะครับมาช่วยนายเอนี่ก็เป็น
ครับผม
รองประธาน อ่างเก็บน้ำเนี่ยเอ๊ะ
รองประธานกลุ่มบริหารการจัดการประมง
ปวดโหยาวไปกี่โลเพื่องาจำได้
ยาวครับ
เห็นเนี่ยนะครับไกลๆเนาะก็นี่คือเป็นไม้ที่ ผมทำไว้ตอนที่น้ำยังไม่ขึ้นเนาะตอนนี้น้ำมันขึ้นมานะครับมันท่วมหมาย นี่ครับผมเห็นไกลๆนะคือพาเต้นผมแจน้ำอยู่พวก ก็คือตอนนี้เนี่ยผมจะเอาไม้เนี่ยไปทำ เป็นที่นั่งนะครับที่นั่ง อยู่บนน้ำนะครับแต่ผมว่าน้ำลึกตอนใดเดี๋ยวลองลงไปดูนะครับ ลองลงไปดู ความลึก นี่มันลึกนะครับตรงนี้แค่ตอนนี้ ก็แค่เข่า ดูความลึกของมัน โอ้ อันนี้เป็น ประทับไว้สำหรับยิงป่านะครับ โอ้ สูงมาก นะครับอันนี้หมายนะครับ ก็ หลายคนที่ดูคลิปก็คงจะจำได้นะหมายตรงนี้ผมเคยทำคลิปอยู่ 2-3 คลิปนะครับผม เนี่ยก็ตอนนี้น้ำมันท่วมเนี่ยตอนนี้มันท่วม โอ้มีงูแอบนี่เปล่าวะ นะครับผาเต้นผมโอ้โหใจด้ามเลย <sighs> เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำนางล้านตรงนี้นะครับ แตนกันตรงนี้เนาะแตนอันเก่าที่จมน้ำไปเดี๋ยวเขาจะอยู่ตรงเนี้ยจมนะครับตรงนี้เป็น หมายที่ผม เคยเที่ยวไว้ละ จากฝั่งมาก็ประมาณ20 เมตรมีอะไรเนาะ
นี่
ไกลฝั่งนี่นะ ประมาณ 20 เมตรนะครับผม
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเขาต้องเลื่อนเก่าออกก่อนนะครับ เลื่อนเก่าออก โอ้ ดูกระซักเนาะ เต้น
เอาแล้วตัวเล็กเอารถเขาไปจะนั่ง เดี๋ยวมันยังหยิ่งดิ อันนี้
ตอนนี้ได้เสา หน้าอยู่ เขาจะทำที่ดังสำหรับดังได้2 คนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการบอมอาหารได้จะบอกวิธีการบอมอาหารนะครับ รอแป๊บเอาจน ตีนางล้านเสร็จก่อน แล้วประเด็น ไม่ยืดอ่ะ
ตัวเล็กนี่ อยู่ตรงนี้
ยศแล้วก็ไปตัด
อือ
ตอนนี้ได้ เสา2 ต้นหลังแล้วครับผม เป็นกำลังใจให้ตัวเองครับ
นี่ไง
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วครับผม แต่ไม้ก็ยังใจแหมหนักอยู่นะ ไม้ที่เอามานี่ยังไม่เพียงพอได้กึ่งเดียว ไปเดี๋ยวไปหาไม้ ตัดไปเลยก็ไม่ได้นะครับมันจะไม้ที่ตัดได้ก็จะไม้พวกนี้ก็จะเอาสวนนาอีแล้วอันนี้เป็นไม้กระถิน ครับ ตะกี้แหละดีแล้ว ตอนนี้เวลาบ่ายโมงเช้า หิวข้าวเลย ก็ยังไม่เสร็จนะครับผม กำลังได้ประมาณ65% เอา ก็เข้ากัน <laughs> ไหวครับปวดแขน ปวดแขนขนาดตอกตอกตอกอ่ะสุดๆเฮ้ยตั้งหาบอมไต่เอ้ยบอมไต่มาช่วย
ไม่ลำไปเหรอ กลับมา
โอ้ขายนะครับก๋วยเตี๋ยว ใช่ป่ะ
ไข่เห็ดลม
โอ้ยโลกันนึกว่าขายก๋วยเตี๋ยวเรือก้านยาเข้าพอดี
ไข่เห็ดลม
ไอติงแอลหา ได้กี่ตัวครับวันนี้
3 ตัววันนี้
โอ้มาแต่กี้นี่มั้ยจ๊ะ
แม่นแล้ว
โอ้ตัวนั้นไป2 โลมั้งเนาะ
ผ่านไป ตัวแรกนั้น2 โลครับ
โอ้ เดี๋ยวผมมาผมก็เดี๋ยวกันละ เดี๋ยวเสร็จ
เล้ง
ตอนนี้เสร็จแล้วครับผม <laughs> ก็จะเสร็จ ครับ ใช้เวลา กว่าเกินวันนะครับ ก็เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับเหนื่อยมาก นี่ครับ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ กลางป่าไม้ยลาบเลย ต่อไปก็มาถึงขั้นตอน วิธีการบ่มอาหารนะครับก็คือเดี๋ยวเขา อาหารลงบ่มไว้ก็ ทิ้งไว้สัก 4-5 วันแล้วก็มาจ่อม ไป การบ่มนะครับนี่เป็นกระสอบ ที่เตรียมมาจากบ้านนะเตรียมกระสอบก็เจาะหูนะครับเจาะหูผมก็ใช้ เป็น ไม้เสียบพริกนะครับลนไฟแล้วก็แต่งไปนะครับ เต็มนี่เลย กระสอบ ตอนแรกก็หินนะครับใส่สัก2 ก้อนหินก็เก็บเอาแถวนี้นะฮะ สองก้อนพอมั้ง
งมกัน
มา อันนี้ใส่ นี่เป็น ขนมที่ ตีหมดอายุแล้วนะครับเป็นพวกแยมโลพวกนะครับขนมที่หมดอายุละใส่ หมดเลย ย่อ เอาหินใส่สักก้อนแล้วเอ๊ะ อาหารเม็ด ไหน ครับ อันนี้เป็นอาหารเม็ด ปลากินพืชนะครับ อาหารเม็ด ใส่ หมดเลย กี่กิโลละ กว่า5 โลเนาะ
มากว่า นี่
นะครับผม โอ้โห กว่า5 โลนะครับ
เดี๋ยวมันก็เห็นสักก้อน
ลงทุนหน่อยหินใส่ไป ทำก่อนอ่ะ แล้วก่อนนี่เลย ขี้งัว <laughs> มึงไงกล้าใส่อ่ะ
ครับ
เออ อู้ทุกกินจะได้เลยเว้ย
ที่วงวัก AB
นี่ว่ะ เราได้หินครับหินจะใส่1 2 3ชั้นนะครับผม หมดเลย โอเค ก็ฟางมัดปาก มัดเลย
คนมาเลย
แน่นเลย อ๋อมัดก่อนมัดล้อมก่อนมัดก่อนหมดเรือไว้ก่อนมัดก่อน แน่นเลย อ๋อครับนี่รวม มัน เก็บเงินเก็บ เศษอย่างให้มัน น้อยที่สุด อ๋อมาอีกรอบ เงินเหลือก็ปัดทิ้ง นี่ ครับผม โอ้หลายสิบโลเลยเนี่ย ไปลงไปบอม โยนมา ครับ เอ๊ะบอกตรงไหนตรงเลยเลย ไก่ไปหรือเปล่า เบี้ยวอยู่ป่ะ
ไก่ ไก่
ฮะ
ไก่ ขึ้นไหม
นี่เหรอ คือกลางเอาค้อนมาได้นี่มั้งก่อน
อืม
นี่เหรอ
เดี๋ยวไว้นี่เลยกะที่ยำมันนะโอเค
คือกลางเหรอ
อืม
นี่เนาะ
อืม
อาจจะบอกข้ามไปก็ได้ ตอนนี้เอากระสอบลงไปวางก่อนน้ำอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ แล้วผมยืนอยู่บนกระสอบมันก็แค่นี้ เดี๋ยววางเป็นลงยาวๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะดำดูนะครับว่ามีต่อมีอย่างก็เดี๋ยวเขาจะเอาออกนะครับไป ครับดู มันเยอะ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม นี่ เหยื่ออย่างที่มันเป็นห้าหน่อยๆนะครับผมก็เอามานี่นะเอาไว้อ่อยทางนอกไป จัดการ อ่อยเลยเฮ้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม จ้า หมดเลย อย่า ก็สำเร็จครับ กว่าจะเสร็จก็ เล่นเอาเหนื่อยกัน ก็หวังว่าจะมีป่าใหญ่มากินป่านิ้นเข้าเยอะๆนะครับก็น่าจะประมาณแหม 4-5 วันนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกกัน ก็ทริปนี้ก็นี่ครับเป็นทริปที่ทำนั่งร้านทำหมาย แล้วก็อ่อยเหยื่อไว้นะครับผมก็ไม่ได้จ่อมวันนี้ ก็ใครที่ มหูวิธีทำมาครับเราบักเคยทำก็แบบเนี้ยเข้าอยู่ครับผมก็เคยทำมาอยู่จะได้นะครับเรียกปลาได้ ไปทีนี้ก็ ผมก็ได้เอนะครับได้เอ <laughs> ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผมเหนื่อยแล้วก็หิวข้าวด้วย โอเคครับไปก่อนครับผม